สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารและขนมบ้านน้องสแมนต้ามีเมนูไก่ผัดขิงมาฝากทุกท่านค่ะ นี่คือส่วนผสมต่างๆที่คุณต้องเตรียมค่ะ ขิงค่ะ แครอทค่ะ หอมหัวใหญ่ กระเทียม เนื้อไก่ค่ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณยกกระทะตั้งไฟให้ร้อนและใส่น้ำมันตามลงไปค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้วให้คุณใส่กระเทียมตามลงไปค่ะ ให้คุณผัดกระเทียมจนกระทั่งมีกลิ่นหอม ต่อมาให้คุณใส่เนื้อไก่ตามลงไปค่ะ ให้คุณผัดเนื้อไก่จนกระทั่งเนื้อไก่เกือบสุก เมื่อเนื้อไก่เกือบสุกแล้วให้คุณใส่ขิงตามลงไปค่ะ ใส่แครอทและหอมใหญ่ หลังจากนั้นให้คุณผัดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน ปรุงรสด้วยซอสปรุงรสฝาเขียว ใส่น้ำตาล ใส่ผงปรุงรสรสไก่ ใส่ซีอิ๊วดำ ใส่ซอสน้ำมันหอย เมื่อปรุงรสเสร็จแล้วให้คุณผัดส่วนผสมให้เข้ากัน ให้คุณตักไก่ผัดขิงใส่จานและเสิร์ฟทันทีค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ